Let me be clear. Yemen is collapsing before our eyes.
เลขาธิการใหญ่ สหประชาชาติบันคีมูนเตือนว่าเยเมนกำลังใกล้เข้าสู่การ
We cannot stand by and watch.
ล่มสลาย
The country is facing multiple
หลังจากการเจรจาสันติภาพล้มเหลว
challenges, but dangerous
โดยเวลานี้กลุ่มแข็งข้อต่อต้านฮูติได้ยุบสภาและประกาศว่าจะจัดตั้งสภาประธานาธิบดีขึ้นใหม่ หลังจากที่ประธานาธิบดีคนก่อน คือแอบเดอร์ลับเบอร์แมนซัวฮาดีลาออกและถูกกักบริเวณเอาไว้ในขณะนี้นะครับ นายบันคีมูนเพิ่งเดินทางกลับมาจากซาอุดิอาระเบีย และสหอาหรับเอมิเรตส์ที่ซึ่งเขาได้พบปะกับผู้นำของทั้งสองประเทศ และได้หารือโดยมีประเด็นสำคัญเรื่องวิกฤตการณ์ในเยเมน และในวันพฤหัสบดีนะครับ
Now need humanitarian assistance
เลขาธิการ ใหญ่สหประชาชาติได้กล่าวว่า
in Yemen. These developments.
ประเทศเพื่อนบ้านของเยเมนต่างแสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ย่ำแย่ลงในเยเมน และบอกด้วยว่าหากประชาคมโลกไม่ส่งสัญญาณหรือทำอะไรสักอย่าง เยเมนอาจเข้าสู่การล่มสลายนะครับ ตอนช่วง 3 ปีที่ผ่านมานั้นทูตพิเศษของสหประชาชาตินายจามาลเบโนมาได้พยายามที่จะทำให้เกิดการถ่ายโอนอำนาจการเมืองในเยเมนเป็นไปอย่างราบรื่น เขากล่าวว่าขณะนี้เยเมนกำลังอยู่บนทางแยก คืออาจจะเกิดสงครามกลางเมืองได้ หากไม่สามารถหาทางกลับสู่เส้นทางเดิมนะครับ นายเบโนมายังกล่าวด้วยว่าสถานการณ์ในเยเมนกำลังย่ำแย่ ซึ่งความไร้เสถียรภาพทางการเมืองนั้นอาจทำให้กลุ่มอัลไคดาสาขาคาบสมุทรอาหรับฉวยโอกาสโจมตี และทางภาคใต้ซึ่งเป็นภูมิลำเนาของประธานาธิบดีคนก่อนก็กำลังต้องการแบ่งแยกดินแดน นอกจากนี้เยเมนกำลังมีความเสี่ยงต่อการเข้าสู่วิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจครั้งใหม่อีกด้วยนะครับ